เพื่อนๆท่านไหนที่ส่งรูปภาพส่งวิดีโอในไลน์แล้วรูปภาพและวิดีโอที่ส่งภาพแตกภาพไม่ชัดทำยังไง คลิปนี้มาดูวิธีการตั้งค่ากันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่แอป Line นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่หน้าหลักมุมล่างซ้ายมือนะครับ จากนั้นนะครับกดไปที่ฟันเฟืองบนขวามือนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาหาหัวข้อรูปและวิดีโอนะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่รูปและวิดีโอเลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ เราจะสังเกตเห็นคุณภาพรูปที่ส่งนะครับหัวข้อข้างบนสุด แล้วให้เรากดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าความละเอียดที่เราส่งนะครับ จะเป็นความละเอียดมาตรฐานของไลน์ตั้งมาอยู่แล้วนะครับ ให้เรามาติ๊กเลือกหัวข้อข้างบนนะครับ ความละเอียดสูงนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ จะขึ้นคำว่าความละเอียดสูงนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราส่งรูปและวิดีโอได้เลยนะครับผม เท่านี้นะครับ รูปภาพวิดีโอที่เราส่งนะครับ จากภาพที่แตกภาพไม่ชัดนะครับ ก็จะได้รูปภาพและวิดีโอที่คมชัดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ส่งรูปภาพวิดีโอในไลน์แล้วภาพมันแตกนะครับ ภาพมันไม่ชัดก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ